ที่เลือก SC01 เพราะว่า 1 ผมชอบลาย
อือ
2 มันตรงกับโจทย์การใช้งานผม ให้การยึดเกาะที่ดีนะ
ดี
ถนนดำดีมาก ตัวยางทำได้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะ สมรรถนะที่เขาให้มา ราคา 3,500 เราใช้งานรถคันละ 200,000 ชีวิตเราแพงกว่านั้น ปีนึงเปลี่ยน2คู่ไม่ยังคุ้มเลย
CST Talk นะคะ วันนี้บอกเลยว่าเรามาคุยกับคนที่ขับขี่จริงและใช้คู่ที่ 2 แล้วกับรุ่น CM-SC01 ค่ะ เจอกันเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยคุณเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามยังไง
ผมชื่อเต้นะครับเป็นแอดมินกลุ่ม Touring Club Thailand นะครับเท่าที่ใช้งานมาที่เลือก SC01 เพราะว่า 1 ผมชอบลาย
อืม
2 มันตรงกับโจทย์การใช้งานผม
เป็นไลฟ์สไตล์พี่ก็คือสปอร์ตแน่ๆทีนี้วันนี้เราต้องบอกว่าอาจจะต้องถามลึกนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้หนูก็มีกระแสวิจารณ์นะ
ได้ ได้
เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะในเรื่องของโค้งดีกว่าเพราะว่าเป็นยางสปอร์ตเป็นยังไงบ้างคะ
ให้การยึดเกาะที่ดีนะ
ดี
ถนนดำดีมากผมต้องบอกก่อนนะว่า มันต้องขึ้นอยู่กับถนนด้วยนะ
อืม
อย่าไปคิดว่ายางเนี่ยแม่งเทพตลอด
อืม
ถนนบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ดีเลิศอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าในสนามผมมีโอกาสได้ลองในศูนย์ขับขี่ปลอดภัยของ Honda แล้วก็มีโอกาสไปลงสนาม circuit ที่แก่งกระจาน
ก็แปลว่าได้ลองถนนได้หลายแบบ
ยางทำได้ดี ลองทั้งถนนในสนามอย่างสนามเนี่ยเราใส่ได้เต็มตัวยางทำได้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเกาะถนนดีเข้าโค้งดี ก็ลงสุดขอบอ่ะเพราะนี่ใช้มาก็คู่ที่2แล้วครับคู่แรกใช้ไปประมาณ 19,000 โลถามว่าดอกหมดไหมยังไม่หมดแต่มันบาง
พี่ว่ามันควรใช้ถึงแค่ไหนและควรจะเปลี่ยนคิดว่าสำหรับพี่ในมุมมองพี่ว่า
ในมุมมองผมยางเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนฉะนั้นยางเนี่ยยางกับเบรกเนี่ยอย่าไปงกมันมันคือชีวิตเรามันคือความปลอดภัยเรา
อืม อืม อืม
มอไซค์เนี่ยมัน2ล้อยางแค่2เส้นเอง
อืม
บางคนอาจจะซื้อยางที่ราคาสูงเฮ้ยฉันเสียดายฉันอยากลากให้มันเยอะๆกิโลหน่อย
อืม ลากเยอะหน่อย
ทีเนี้ยพอคุณลากไปเนี่ยประสิทธิภาพของยางเนี่ยมันก็ด้อยลงมันก็ลดลงเรื่อยๆเพราะหนึ่งการใช้งานแต่ถ้าสำหรับตัวผมเนี่ยผมจะใช้ยางไม่เกิน 20,000 โลต้องการให้รถมันพร้อมที่สุด
Save ตัวเองด้วยชีวิตอะพูดตรงๆก็คือชีวิตอะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเราจะไปงกทำไมกับยาง2เส้นชีวิตเราแพงกว่านั้นแต่ด้วยปกติแล้วเนี่ยผมว่ายางมอไซค์เนี่ยควรเปลี่ยนทุกๆ1ปีหรือ 20,000 โล
อันนี้แอบเห็นด้วยเพราะส่วนตัวเนี่ยมองว่าภาพรวมอะเราควร safety ตัวเอง
ถูกผมว่า 20,000 โลเป็นตัวเลขที่กำลังดี
กำลังดี
ก็เฉลี่ยผมใช้งานอยู่ปีหนึ่งก็เปลี่ยนยาง2ชุด
คือต้องบอกงี้คุณใช้เยอะ
เราใช้งาน
<laughs> คุณใช้เยอะเราเป็นคนใช้งาน
ผมใช้งานผมใช้งานผมใช้ขี่ในชีวิตประจำวันขี่ไปทำงานแล้วก็ขี่เที่ยว
ออกทริปอีกแน่นอนว่ามันจะต้องไปตามการใช้งานแหละทีนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีในเรื่องของหน้าฝน
ถูก
SC01 คนชอบพูดว่าเฮ้ยสปอร์ตแม่งต้องกลัวน้ำเจอไหมเพราะว่ามีคนถามเหมือนกันว่าเฮ้ย SC01 แม่งเจอน้ำแม่งต้องแม่งไปแน่เลยต้องถามพี่เอเลยว่ามันไปไหม
ถ้าถามอย่างเงี้ยผมขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ว่าการที่ยางจะเกาะถนน หรือไม่เอาถนนเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่าง 1 ถนนสภาพอากาศ การขับขี่ ความระมัดระวังของตัวเราเอง
อือฮึ อือฮึอือฮึ
และก็ความพร้อมของรถ 4 อย่างเนี้ยถ้ามันไม่สมบูรณ์เนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ ฉะนั้นถามว่าหน้าฝนเนี่ยลุยฝนได้ไหมบางคนลุยโหยผมลุย120 104ผมถามลุยไหมผมก็ลุยแต่ผมขี่100 นึงล้มมาไม่คุ้มกันทำไมต้องไปวัดว่าโหฉันทำความเร็วได้สูง ขออนุญาตนะ ไม่มียางแบรนด์ไหนบนโลกใบนี้ การันตีว่าลุยฝนแล้วรถไม่ลื่นเส้นละหมื่นสองหมื่นก็ไม่มีใครการันตีตรงนี้
อืม
มันขึ้นกับอยู่กับความระมัดระวังของตัวเราเอง
ระวังของตนเองด้วย
แต่ถามว่า SC01 เนี่ยใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งในระดับที่เราพอใจและรับได้ด้วยหนึ่งคุณภาพของยาง
อืม อืม
ราคา
อืม
ลาย
อืม
สมรรถนะที่เขาให้มา ผมว่ามันตอบโจทย์นะ ราคา 3,500 เราใช้งานรถคันละ 200,000 ปีนึงเปลี่ยน 2 คู่ไม่ยังคุ้มเลย เพราะเผลออะยางแม่งถูกกว่าค่าบำรุงรักษาพวกชุดข้างพวกสายพานอะไรอีก แต่ถามว่าเคยเจออาการลื่นไหมเคย เพราะว่าถนนมันไม่ดี
มันกลายว่ามันไม่ได้เป็นแค่ปัจจัยของยางอย่างเดียวละ
มันจะมาพูดว่ายางรุ่นนี้ลุยฝนแล้วลื่นไม่ได้
อืม
มันขึ้นอยู่กับถนนที่เราเจอสภาพถนนที่เราเจอด้วย
ด้วย ด้วย
ถ้าเราไปในเส้นทางที่เราไม่คุ้นชินอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าลายนี้คนเข้ายังไง สมมติโค้งนี้ถ้าฝนตกน้ำจะขังเยอะแค่ไหนเราไม่รู้ น้ำมันขังเนี่ยมีหลุมเปล่าก็ไม่รู้ ฉะนั้นยกได้ก็ยก เบาได้ก็เบา
อืม
ชีวิตเราสำคัญกว่า
อืม
ผมว่าตามที่เราได้ใช้งาน ตามที่เราได้สัมผัสมันเนี่ยถามว่ามันเหมาะสมมันคุ้มค่ากับราคาไหมเฮ้ยผมว่าเหมาะ อันนี้ในมุมมองผมนะ
อืม
ก็อยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆครับใช้งานรถอะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัด อันไหนที่มันไม่ควรประหยัดก็อย่าไปประหยัดมัน
อืม
แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆครับ ลองเปิดใจใช้ดูครับ ไม่เสียหายครับ
ไม่เสียหายไม่เสียหายไม่เสียหาย
คุณใช้ไปคุณมีปัญหาเขามีประกัน 3 ปี ทุกช่องทางคุณติดต่อได้หมด ไม่ว่าจะเพจเอ่ยไลน์เอ่ยคุณติดต่อได้หมด
ร้านเลย
เขาไม่เคยทิ้งคุณถามผมได้ เพราะผมใช้งานมาแล้ว นี่คู่ที่2แล้ว
ของพี่เต้เติมลมเท่าไหร่อ่ะ
หน้าก็จะประมาณ 29 30 หลังก็จะ
อืม
32 33แต่ถ้ามีโหลดบรรทุกออกทริปก็จะบวกไปอย่างละปอนด์หน้าปอนด์หลังปอนด์
อ๋อ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับบางคนเนาะว่าแบบเฮ้ยประมาณไหน
เพราะว่าเนื้อยางมันนุ่ม มันเป็นยางซอฟ
อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้นุ่มถึงขนาดที่หมดไว
อ่า
สามารถใช้งานได้เกิน 17,000 โลผมการันตี
อ่า
แต่ตรงคุณต้องดูแลลมยางนะ การดูแลรถก็สำคัญ เติมลมยางเหมาะสมไหม
อืม
ดูแลยางเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าโอ้โหขี่อย่างเดียวรถไม่ล้างไม่ดูแล เท่าที่ใช้มาทั้งสองคู่ยังไม่เคยเจอยางรั่ว
ก็อันเนี้ยอย่างวันนี้เมย์มาคุยกับพี่เต้เมย์รู้สึกว่ามันเปิดมุมมองใหม่ให้กับ คนที่ดูนะเพราะปกติเมย์บอกกันตรงๆว่าปกติเรามานั่งรีวิวเราก็จะพูดแต่ performance ยางอย่างเดียว ทีเนี้ยวันนี้มันไม่ได้แค่ performance ยางแล้วมันได้คุยถึงเรื่องปัจจัยอื่นๆมันได้ดูมุมมองอื่นๆดีกว่าไปเป็นข้อคิดแล้วกันว่าแบบเอ้ยมันจริงไหม
เอาไว้เป็นข้อมูล เอาไว้เป็นตัวเลือก เพราะยังไงเราก็ต้องใช้งานมันอยู่แล้ว
เป็นไงคะ ได้แนวคิดดีๆ เป็นไงคะ ครบหรือยัง คิดว่าครบแล้วนะ เพราะว่าได้มุมมองในเรื่องของความคิด
อืม
ในเรื่องของปัจจัยต่างๆ ในเรื่องของ performance ที่ว่ามันไปได้มากได้น้อยแค่ไหน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเหมาะกับคุณหรือเปล่า นี่เมย์นั่งฟังเมย์รู้สึกว่าเมย์ได้ครบละ แล้วท่านผู้ชมนะคะได้ครบหรือยัง ถ้ายังรู้สึกว่ายังได้ไม่ครบ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ค่ะหรือว่าติดตามช่องทางดีๆ ผ่านช่องทางเพจ Facebook ของเราก็คือ CST MOTO Thailand วันนี้ขอบคุณพี่เต้มากเลย
ได้ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากที่แบบพามา sharing แบบนี้
ยินดียินดีครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับ user ไว้ใช้งาน เพราะเราก็ใช้งานจริงๆ
ฉะนั้นวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ลากพี่เต้เต็มที่เหมือนกัน <laughs> ลากมาไกลนะอ่ะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย